อ่ะมาดูข้อนี้เนาะก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ หาอนุพันธ์อันดับสองอนุพันธ์อันดับหนึ่งก่อน y prime เท่ากับ d วงเล็บ x กำลังสามลบสามคูณกับ x กำลังลบหนึ่งนะยกขึ้นมาด้านบน by dx นะก็เหมือนเลขยกกำลังนะกำลังอยู่ข้างล่างเป็นบวกยกขึ้นมาเป็นลบ อ่าคราวนี้เราก็ คิดลัดนิดนึงนะ เออ เอางี้ ครูก็จะทำเป็นขั้นตอนแล้วกันเพราะว่ากำลังลบหนึ่งเผื่อบางคนเนี่ยเขาทำไม่เป็นนะ อ่าก็จะได้เป็น สาม อ่า คูณกับอะไรเอ่ยคูณกับ x กำลังสามลบ หนึ่งนะ ลบกับ สามคูณกับลบ หนึ่ง x กำลัง ลบหนึ่งลบ
ลบหนึ่งลบหนึ่ง
หนึ่ง อ่า x กำลังลบหนึ่งลบหนึ่งนะ เพราะนั้นก็จะได้อนุพันธ์อันดับหนึ่งออกมาก่อนก็คือได้เป็น
สาม
สาม x กำลังสอง
สอง
ลบคูณลบเป็นบวก
บวก
สาม x กำลัง
ลบสอง
ลบสองนั่นเองนะ อ่าคราวนี้เราก็ไปหาอนุพันธ์อันดับสอง นะก็ได้ y prime prime เท่ากับ d อ่ากำลังสอง by dx กำลังสองของ สาม x กำลังสองบวกสามวงเล็บ x อ่ะโทษ สาม x กำลังลบสอง เท่ากับ พจน์แรก ได้สามคูณสอง x กำลังสองลบหนึ่ง บวก สามคูณกับลบสอง x กำลังลบสองลบหนึ่ง ก็จะได้เป็นสาม สอง หก x กำลังหนึ่ง นะบวกคูณลบนะบวกคูณลบตัวนี้นะบวกคูณลบได้ลบ สาม สองเป็นหก x กำลังลบ
สาม
สามนะ อันนี้จัดหน้าตาให้ให้ให้กำลังของมันเป็นบวกนะก็คือมีค่าเท่ากับ หก x ลบหกส่วนด้วย x กำลังสามนั่นเองถูกต้องนะ
หก หกส่วนเอ็กซ์กำลังสอง
เพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับสูงเนี่ยขอให้ดิฟเป็นนะเราก็จะทำได้นะครับ